คนที่มีเลขท้ายมือถือลงท้ายด้วยศูนย์ คุณเป็นคนค่อนข้างจะมีโลกส่วนตัวสูง เป็นคนที่ชอบอยู่ในความคิดของตัวเอง เป็นคนที่ไม่ชอบความวุ่นวาย เสียงดังชอบความสงบ และเป็นคนที่ค่อนข้างมีพื้นที่ส่วนตัวเยอะ ไม่เปิดเผยตัวตนให้กับใคร และก็ไม่ชอบให้ใครเข้ามาวุ่นวายกับชีวิตของคุณเช่นกัน ส่วนเบอร์มือถือที่ลงท้ายด้วยเลขหนึ่ง คุณเป็นคนที่ชอบในการเป็นผู้นำ เป็นคนที่ใจร้อน มีความมั่นใจในตัวเองสูง กล้าคิดกล้าทำ สามารถตัดสินใจทำอะไรได้ด้วยความรวดเร็วและมีความเด็ดขาด เป็นที่พึ่งของคนอื่นได้เป็นอย่างดีไม่ชอบที่สุดคือความเห็นแก่ตัว เบอร์มือถือที่ลงท้ายด้วยเลขสอง คุณเป็นคนที่มีความอ่อนไหวสูง ถึงภายนอกจะดูเป็นคนเข้มแข็ง แต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีความอ่อนไหว ขี้สงสารใจดี และชอบช่วยเหลือคนอื่น นอกจากนั้นคุณยังเป็นคนที่มีจิตจินตนาการสูง ชอบวาดภาพความฝันในหัวอยู่บ่อยๆอีกด้วย เบอร์มือถือที่ลงท้ายด้วยเลขสาม คุณเป็นคนที่ชอบการแข่งขัน แต่ก็มีลุกที่ขวานผ่าซาก ชอบพูดอะไรที่ไม่คิด ไม่มีการกลั่นกรองออกมาก่อน เป็นคนที่ชอบแข่งขันตลอดเวลาไม่ชอบยอมแพ้ใคร เป็นคนที่ชอบความท้าทายลุยๆ และมีความกระตือรือร้นสูง เบอร์มือถือที่ลงท้ายด้วยเลขสี่ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในการพูด มักที่จะเป็นคนที่ชอบพูดเก่ง สนุกสนาน เป็นคนที่มักจะเปิดบทสนทนาให้กลุ่มเพื่อนๆ แถมทำให้คนรอบข้างมีความสุขและผ่อนคลาย รวมไปถึงคุณยังมีความสามารถในการโน้มน้าวคนอื่นด้านความพูดอีกด้วย เบอร์มือถือที่ลงท้ายด้วยเลขห้า คุณเป็นคนที่มีความฉลาด มีเหตุมีผล ไม่ค่อยวุ่นวาย เป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นได้อย่างดี แต่ก็เป็นคนที่มักจะชอบการวางแผนในชีวิตเสมอ จึงทำให้ในเรื่องการตัดสินใจอะไรสำคัญ คุณมักที่จะตัดสินใจช้าสักหน่อย เบอร์มือถือที่ลงท้ายด้วยเลขหก คุณเรียกว่าเป็นคนที่มีรสนิยมดี ให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์ของตัวเอง รักความสะอาด สะดวกสบาย ไม่ค่อยชอบความลำบาก และมักที่จะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ใช้เงินเก่ง แต่ก็เป็นคนที่ขี้เหนียว ด้วยในเวลาเดียวกัน ที่สำคัญคือ เกลียดนิสัยเห็นแก่ตัวที่สุด เบอร์มือถือที่ลงท้ายด้วยเลขเจ็ด คุณเป็นคนที่มีความอดทนสูง มีความสามารถอยู่ในสถานการณ์กดดันหรือความลำบากได้เป็นอย่างดี รวมไปถึงคุณยังเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมาก เวลาจะทำอะไรก็มักที่จะคิดและประเมินสถานการณ์ล่วงหน้าเสมอ สิ่งที่ไม่ชอบที่สุดคือคนรอบข้างที่ชอบเห็นแก่ตัว เบอร์มือถือที่ลงท้ายด้วยเลขแปด คุณเป็นคนที่มีความฉลาด สามารถปรับตัวให้เข้าได้กับทุกสถานการณ์ และเข้ากับทุกคนได้ทุกระดับ เป็นคนที่ใจเด็ด ชอบความเสี่ยง กล้าได้กล้าเสีย ไม่กลัวที่จะลุยเพื่อสิ่งที่ตัวเองต้องการ แต่ก็เป็นคนที่มักที่จะเชื่อคนง่าย ไว้ใจคนง่ายเช่นกัน ส่วนเบอร์สุดท้ายที่ลงท้ายด้วยเลขเก้า คุณเป็นคนที่มีลางสังหรณ์ที่ดี เป็นคนช่างคิดช่างสังเกต ชอบมีไอเดียอะไรที่ทำให้คนอื่นนึกไม่ถึง ชอบความสงบไม่ชอบความวุ่นวาย ชอบที่จะเป็นที่ปรึกษามากกว่าไปปรึกษาคนอื่น มีความสุขกับการใช้ความคิด